พี่น้องเอฟซีเบิดทุกผู้เบิดทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็อยู่ด่านลาวพี่น้อง เด้ มากับพ่อเฒ่าแล้วก็บ่าวสิงห์ สาวสั้น มาส่งบ่าวสิงห์ลงกรุงเทพฯ นั่นแหละพี่น้อง มาอยู่สวนทุเรียน อยู่ด่านลาวพี่น้อง เขาบ่ทันเปิดละด่าน ขี่รถจักรมาสองคัน
บ่ได้ ลองโทร
คนบ่มีพี่น้อง มีแต่พวกเฮา <laughs> สี่คน เขาบ่ทันเปิดด่าน นี่บ่าวการนี่นะ หาวอดๆ อยู่ว่าซั่น <laughs> แม่บ่าวการยังหาวอดๆ อยู่ มาแต่ตี 5 พี่น้อง หาก็ฮอดเมื่อกี้นี่
ออกก่อนเด้อ ออกก่อนเด้อ
ไม่ใช่พวกนั้นเด้อ พวกเช่าโรงแรมอยู่ฮะ ฮะ บ่ เขาบ่ได้อยู่นี่นี่ แต่อยู่โรงแรมพู้น <laughs> โอ้ เฒ่าน่ะเมือแล้วพี่น้อง เด้งๆ เอาละพี่น้อง สิจบคลิปไว้เท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า มักก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้อง กดติดตามแหละ ไปนะพี่น้อง